สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นกุยช่ายนะคะ เขาแก่แล้วเริ่มแก่แล้วเดี๋ยว วันนี้ก็จะมาเอาเม็ดเข้าไปหว่านต่อนะคะเพื่อนๆ เม็ดก็เนี่ยแบบเนี้ย สุกแล้ว ไอ้ที่เก็บไปไว้คราวที่แล้วก็ยังอยู่ เดี๋ยวจะเก็บไปรวมนะคะ เอาหว่านค่ะ ขยาย ขยายเพิ่มค่ะเพื่อนๆ ของเก่าก็ยังกินได้แหละ เดี๋ยวก็ตัดไป แล้วเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ จริงๆปลูกครั้งเดียวก็กินได้ตลอด แต่เราอยากขยายเพิ่มค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกกุยช่ายทั้งเก่าทั้งใหม่ <laughs> รวมกันนะคะ เดี๋ยวจะเอา จะแกะเม็ดเขาออกก่อนค่ะแบบนี้ก็เม็ดดำแล้วนะคะเนี่ย เปลือกข้าวเหลืองเม็ดข้าวดำแล้วแหละ เนี่ย สีดำแล้ว ก็ดำแล้ว มันเขียวๆเหนียว เนี่ยค่ะ เราจะโรยใส่กระถาง เพาะเขาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเขางอกก่อนแล้วเราค่อยย้ายไปลงกระถางใหม่ ถ้ายังไม่งอกก็พอรวมๆกันไว้ก่อน มันรดน้ำง่ายดูแลง่ายเนาะ ให้เขางอก ให้เขาโตขึ้นมาหน่อยก่อน จะเอาไปปลูกในล้อยางเลยในกระถางเลยมันกว้างๆเกินไปมันลำบาก ดูแลลำบากเนาะหว่านแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาหว่านไว้ในกระถางนี้ก่อน ทั้งเม็ดทั้งเปลือกรวมกันไปในนี้แหละค่ะ เดี๋ยวให้เขางอกก่อนแล้วค่อยแยกเขา อยู่ในกระถางแคบๆดูแลง่ายค่ะเพื่อนๆ ให้เขางอกก่อน <laughs> พอดีขบวนแห่กฐินผ่านพอดี หว่านเสร็จเราก็พ่นน้ำให้เขาชุ่มๆฉ่ำๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาชุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะให้น้ำเขาเช้าเย็นเลยนะคะ เขาชื้นชุ่มชื้นแล้วเขาก็จะงอกไว แล้วพอเขาโตสักหน่อยเราก็จะเอาเขาไปลงกระถางหรือลงล้อยางก็ว่ากันอีกที ตอนนี้ให้เขางอกก่อนก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้พามาเพาะกุยช่ายค่ะ